ก็วันนี้เรามาขันน็อตหรือโบลต์ของเจ้ายามาฮ่า Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะฮะ อัตราการขันแน่นที่ ยี่สิบ นิวตันนะฮะ สิบสี่ ฟุตปอนด์นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ฮะ แล้วก็ทำการล็อกนะฮะ น็อตข้างฝาสูบนะฮะสองตัวนะฮะ อัตราการขันแน่น สิบ นิวตันนะฮะ หรือ เจ็ดจุดสอง ฟุตปอนด์นะฮะ ผมทำการปรับสเกลเรียบร้อยแล้ว สิบ นิวตันนะฮะทำการล็อก น็อตล็อกเฟืองแคมนะฮะหนึ่งตัว อ่าสามสิบ นิวตันฮะยี่สิบสอง ฟุตปอนด์ ฝาครอบจานไฟนะฮะ มีมีน็อตยึดฟินคอยแล้วก็พันเซอร์นะฮะ อ่า เป็นหกเหลี่ยมนะฮะสามตัวนี้ สี่ห้า อัตราการขันแน่นอยู่ที่ สิบ นิวตันนะครับ สิบ นิวตันฮะทั้งห้าตัวนี้นะฮะมีประแจปอนก็ดีอยู่อย่างฮะเรารู้อัตราการขันแน่นทำให้เกลียวไม่ถอนนะเกลียวไม่รูดนะครับ น็อตยึดจานไฟนะฮะหนึ่งตัวของ Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะฮะอัตราการขันแน่นอยู่ที่ เจ็ดสิบ นิวตันนะฮะหรือ ห้าสิบ ฟุตปอนด์นะครับ สเกลนะฮะผมปรับไปแล้ว เจ็ดสิบ นิวตันมิเตอร์นะครับแล้วก็ทำการล็อกนะครับหมุนเข้าล็อกเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับก็ทำการประกอบครอบจานไฟเลยนะครับ ฝาครอบจานไฟนี้นะฮะมีน็อตทั้งหมดแปดตัวนะฮะ อัตราการขันแน่นอยู่ที่ สิบ นิวตันหรือ เจ็ดจุดสอง ฟุตปอนด์นะฮะ ได้ยินเสียงไหมครับ ขันเรียบร้อยแล้วนะครับ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะอัตราการขันแน่นอยู่ที่ ยี่สิบ นิวตันนะหรือ สิบสี่ ฟุตปอนด์นะฮะ ยี่สิบ นิวตัน สิบสี่ ฟุตปอนด์อ่าน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะเรียบร้อยครับ ระยะการตั้งวาล์วนะฮะไอดีไอเสียนะฮะ อ่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่งสอง มิลลิเมตร นะฮะ ไม่ฝืดไม่หลวมเกินโอเคครับ น็อตฝาครอบสองตัวนะฮะอัตราขันแน่น สิบ นิวตันนะฮะ